จะเอาไอติมอะไร
ไอติมแมว
ฮะ
ไอติมแมวไม่ใช่ไอติมแมว
ไปดูสิปะ
อันนี้ใช่ยะ
ไหนไหนไหน อ้าว
เฮ้ย
วางล้มด้วยเหรอ ให้พี่เล่นไหม โอเค พี่เล่นฮักด้วยเห็นไหม
มือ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 
เก่งมากเราจะไปไหนกันไปกินไอติมไหม
เย้
ไป
นี่คืออะไรอ่ะตัวอะไรนี่
โอ้สวยจังอ่ะ
ไม่มีหน้าตาเลย
ใช่ ฮะ
เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
เขาตำไว้ตั้งโชว์ไง
เนี่ย
ใช
เขาทำอะไรปิดกระตังด่ะ
่ ใช่ใช่ไปซื้อไอติมตรงนู้นกันไปจะเอาไอติมอะไร
ไอติมแมว
ฮะ
ไอติมแมวไม่ใช่ไอติมแมว
ไปดูสิปะ
ไอติมแมวอ่ะ
ไปไปดูกัน
ไปเร็ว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 
รอด้วย
อืม
สวัสดีครับ
อืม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 
มาจับขา หนึ่งสองโดดจุ่มเก่งมาก
ไอติมแมวไม่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
ไหน ไอติมแมวอยู่ตรงไหน
อยู่คู่บน
เอาไหนไปดูซิมามามา
ที่ได้ต่อยแล้วคู่บน
ข้างบนมีไอติมแมวที่ไหนล่ะไม่มี
คู่บนอันนี้ไง
อยากดูเหรอ
เนี่ย
เอาไปซิมาจับมือ หนึ่งสองฮึบ แว่นเก๋จะหล่น ขยับขามาหน่อยนึงขยับขามาหน่อยนึงโอเค คันจมูกนะเช็ดเก๋นี่มา
ไม่ใช่เก๋
ถอยหลังมาหน่อยนึงก้าวขึ้นไปขั้นหนึ่งมาก้าวขึ้นไปขั้นหนึ่งโอเคยืนเฉยๆยืนมาใกล้ๆเก๋ เอาเดินเร็วหันหน้าแล้วหันหน้า ฮึบโอเค
เอาขอเล่น
หาของเล่นไม่ซื้อเดี๋ยวไปซื้อไอติมแมวกันแมวอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ได้ยะ
ไหนไหนไหน โอ้พี่หมีตัวใหญ่เลยอ่ะ ของเล่นทั้งนั้นเลย อะไรลูก ที่ชกมวยใช่ไหม สูงมาก
เก๋อู้หน่อย
ชกไม่ได้หรอกนาน
เก๋อู้หน่อย
มามามา ต้องหยอดตังก่อน อ้าว
เฮ้ย
วางล้มด้วยเหรอ ของใครอ้าวแม่นนี่นา ของใครหยอดไว้อ่ะ โดนด้วยอันนี้โตก่อนแล้วค่อยเล่นลูก ต้องโตก่อนนะวันนี้เดินดูก่อนนะเดินดู พี่จับปลาได้แล้วพี่จับปลาได้แล้ว <laughs> จะขึ้นพี่ไดโนเสาร์เหรอ ขึ้นได้ไหมโอเค ซ้อมนั่งก่อนใช่ไหมซ้อมนั่งก่อน อะไร
ฮะ
อะไรลูก
เดี๋ยวหน่อยอยากได้
ไม่ได้เอาเหรียญมาเลยลูก
เก๋ ขอยาย
ก็ไปหายายกับแม่ก่อน จะลงมาหาเก๋มา อึ๊บเกาะนะหนึ่งสองฮึบอืม โอ้พี่ต่อยแรงมากเลยอ่ะ ใช่ไหม
ที่สูงมาก
พี่ต่อยแรงมากเลยอ่ะโอ้ของเล่นเยอะมากเลยใช่ไหม
โอ้ยเราท้ายอยู่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเดี๋ยวล้มค่อยๆอึ๊บ โอ้ตกใจพี่ต่อยแรงมากเลยเห็นไหมอย่างแรงเลย มีความสุขกับการวิ่งขึ้นเลยนะ
เอาอันนี้
ไหน
นี้
โตก่อนเดี๋ยวพามาเล่น
ไม่เอากูกูกูโตแล้วอ่ะ
กูโตแล้วเหรอ
อย่า
ยัง ค่อยๆลงเดี๋ยวล้มโอ้พี่แรงเยอะมากเลยเห็นไหม พี่ชกอย่างแรงอ่ะ ไปเถอะไปหายายกันดีกว่า เล่นเลโก้เหรอ
อยากเล่นนี้อ่ะ
อยากเล่นเลโก้เหรอโอเค เลโก้เยอะมาก
โอ้ยเยอะ เลย เลย
ฮักลูกให้พี่เล่นไหม โอเค พี่เล่นฮักด้วยเห็นไหม
โอ้ หัวยังใหญ่กว่าเก้าอีกอ่ะ
<laughs>
หัวยังใหญ่กว่าของเก้าอีกอ่ะ
อ๋อชื่อก้าวเหรอครับ มากับใครลูก
มากับพ่อพ่ออยู่ตรงนั้น
อ๋อพ่ออยู่ตรงนั้นอยู่โรงเรียนอะไรครับลูก
โรงเรียนสาธิตราชภัฏ
อ๋อกี่ขวบแล้วครับ
หกขวบครับ
หกขวบ
เอ๊ะผมแขนได้ด้วย
ใช่
เราอยากได้ทั้งตัวเลยแล้วเนี่ย
ใช่แล้วขยับได้ทุกส่วนเลย พี่ก้าวอายุหกขวบอยู่สาธิตราชภัฏ
มันกำลังโชว์กล้ามอยู่ตอนนี้ก็ขยับให้มันโชว์กล้ามอยู่ที่ลอย
พี่กู๊ดตอบเป็นตัวอะไรลูก
มีตัวที่บ้านชาโคคิริโอเด
หรอบ้าน Skibidi Toilet เหมือนที่เคยต่อใช่ไหม โอ้พี่กู๊ดตัวเท่าพี่ก้าวเลยอ่ะ ดูดิตัวเท่ากันเลยอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ แต่นะคะบอกไปตัวเท่าเก้าหรอก
<laughs> พี่กู๊ดต่อเสร็จหรือยังยัง
แต่ก็ต่อเสร็จแล้ว
ของพี่ก้าวตอบเสร็จแล้วพี่ก้าวตอบเป็นตัวอะไร
ต่อเป็นบ้าน เป็นรถ
อ๋อต่อเป็นบ้านรถ
ต่อเป็นยะ
มาชอบเลโก้ซะแล้ว ดีเผื่อวันไหนว่างๆเรามาเที่ยวกันสองคนก็พามาเล่นเลโก้ใช่ไหม นะเยอะมากเลยอ่ะ อียายพยายามจะบอกว่าที่บ้านก็มี ที่บ้านไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ใช่ไหมนะ
ที่จริงมันมีสองตัวนะสีเขียวกับสีแดงก็ก็หาแขน
กู๊ดหักแขนสีเขียวไปแล้ว
แต่แขน
<laughs> พี่กู๊ดหักสีเขียวไปแล้ว
สีเขียวไปแล้ว
ก็เลือดไหลออกมา
เออเหรอ
ไม่เราเอาโต๊ะรถไฟอะทำแบบนี้
ดูดิ นะมันจะเดินแบบนี้แล้วมันก็ตกนะ ดูดิว่ามันจะเดินได้ไหม
เออพี่ก้าคุยเก่งอย่างพี่ก้าหกขวบอยู่ สาธิตราชภัฏ
ดูนะ
ป่ะกินไอติมกัน
บายบายพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่
ยายจะกินไอติม ขอพี่ฮักด้วย
อ่ะบ้าน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ก่อน
เจอใหม่นะ
เรนโบว์
ไอติมแมวตรงไหนอะไอติมแมวอะหลานบอกจะกินไอติมแมวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่กู๊ด อย่าไปใกล้ขอบไม่เอาอันตราย ใช่วันนี้เดินทั่วห้างเลยนะสามชั้นเลย
เพราะมันตก นี้เดินใช่ไหม
โอ้โห มีมีคนรักแขนเอายายก็จะไม่ไหวยายก็จะล้ม <laughs> ไปวันนี้กลับกันแล้วนะไว้เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวเซ็นทรัลกันใหม่ใช่ไหมบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย แล้วมาใหม่นะ มาเร็ว <laughs> ไปดีกว่า ไปแล้วนะ
อย่าไปด้วย
บ๊ายบายก่อน
ไม่เอา
บ๊ายบาย
อยากเปิดกระจกนะ
ไหนอะ ไหน
ลากันด้วยลุงนะครับทุกคนบ๊ายบาย
เว้ยน่ะ